ทางด้านพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีได้ประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยนครราชสีมาประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 จำนวน 707 รายค่ะ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 14 นาฬิกาพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยนครราชสีมาประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 โดยมีดร.ชนาการยืนยงผู้รับใบอนุญาต รองศาสตราจารย์ดร.วิภาสทองสุขอธิการบดีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารวิทยาลัยนครราชสีมาร่วมต้อนรับ โดยวิทยาลัยนครราชสีมาได้ดำเนินการตามภารกิจมาเป็นปีที่ 20 เปิดสอนรวมทั้งสิ้น 22 หลักสูตรในระดับปริญญาโทจำนวน 6 หลักสูตรได้แก่หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนิติศาสตร์มหาบัณฑิตในระดับประกาศนียบัตรจำนวน 1 หลักสูตรได้แก่หลักสูตรประกาศนียบัตรสาขาวิชาชีพครูในระดับปริญญาตรีจำนวน 5 คณะ 15 หลักสูตรได้แก่คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศคณะนิติศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์คณะรัฐประศาสนศาสตร์และคณะสหเวชศาสตร์สำหรับปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ซึ่งมีผู้ที่สำเร็จการศึกษาได้เข้ารับปริญญาบัตรทั้งสิ้น 707 ราย ประกอบไปด้วยมหาบัณฑิตจำนวน 232 ราย ประกาศนียบัตรบัณฑิตจำนวน 158 รายและบัณฑิตจำนวน 317 ราย ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับ 1 และเกียรตินิยมอันดับ 2 เข้ารับเหรียญจำนวน 47 รายค่ะ